สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ <coughs> มาพบกับช่องเลขนาคราชครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับ หวยรัฐบาลไทยครับ อ่าขอโทษครับผมลาวพัฒนานะครับผมลาวพัฒนาขออภัยครับ เอฟ ซี ครับ <coughs> ลาวพัฒนาของวันที่สาม พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม และเป็นการปล่อยต่องวดนะครับของของเลขนาคราชไปเลยนะครับผม วันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ก่อนไปดูตัวเลขกันก็นะครับผม เช่นเคยครับผมทำตามระเบียบวินัยเขานะครับผมกฎกติกาของ YouTube นะครับคือคำเตือนครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่อง เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตาม ช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์มากดแชร์ กดติดตามและแนะนำบอกต่อ ขอทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขานะครับ รวยรวยรวยครับผม มาดูผลตัวเลขกันเลยนะครับ ครับผม เลขนาคราชนะครับผมเลขนาคราช วางรูดบนล่างไว้นะครับสี่ ห้า สี่ หก ห้านะครับ เลขชุดนี้นะครับผม ข้างบนนี้ชุดนี้นะครับ เลขนาคราชนะครับ ตามสูตรนะครับถ้ามันเคยมาอย่างนี้นะครับ ชุดที่มันเป็นเบิ้ลอย่างนี้นะครับ ในสูตรนะครับ มันเบิ้ลไว้ที่สี่ สี่ ห้า ห้า เลขนาคราชนะครับผมพูดตามสตินะครับพูดสถิติให้ฟังนะครับ มันเป็นสูตรเลขเบิ้ลนะครับนะครับนะครับเลขราชเขียนไว้ว่าติดเบิ้ลนะครับผม นะครับ เบิ้ลก็คือศูนย์ถึงเก้านะครับ เลขราชบอกว่า ในสูตรมันมีแล้วสี่ สี่ ห้า ห้า นะครับ เลขราชค่อนข้างมั่นใจครับว่าจะเป็นตองเป็นเบิ้ลนะครับงวดนี้เพราะว่านะครับ สถิติที่เลขราชทำนะครับ ทำข้อมูลไว้นะครับ ในการทำ สูตรคำนวณนะครับยังไงก็ติดเบิ้ลครับผม นะครับ นะครับ อันนี้อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังนะครับถ้าเห็น ตัวเลขห้าตัวนี้ของเลขราชนะครับมาซ้ำแบบนี้ สถิตินะครับผม จะเป็น หามเบิ้ล นะครับหามและเบิ้ลนะครับ หามและเบิ้ลนะครับ หรือไม่ก็เป็นคู่ชิดนะครับคู่ชิดก็คือ ยกตัวอย่างนะครับอย่างอย่างนี้นะครับคู่ชิด นะครับเก้า เก้านะครับ แต่คู่เบิ้ลก็คือตัวนี้ครับ คู่เบิ้ลคือตัวนี้นะครับ คู่ชิดคือตัวเก้ากับเก้าตัวนี้เรียกว่าคู่ชิดนะครับ นะครับ พูดไปตามสูตรนะครับ ส่วน ชุดล่างนี้นะครับ เลขนาคราชบอกว่า ในคลิปนะครับเน้นไปที่เจ็ด เห็นไหมครับผมเลขนาคราชเน้นที่เจ็ดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับผมไม่ได้มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งนั้น พูดให้ เอฟ ซี ให้เป็นประโยชน์นะครับผม ผู้ใดก็ตามได้ดูคลิปของเลขราชเลขราชค่อนข้างพูดชัดเจนนะครับผมค่อนข้างชัดเจน นะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวเลขในชุดนี้มันเข้านะครับ กำลังจะบอกว่า สถิติ มันเป็นแบบนั้นนะครับผม นะครับถึงได้บอกว่าชุดข้างบนให้ติดเบิ้ลนะครับผม ติดเบิ้ลนะครับชุดล่างให้ติดเจ็ดนะครับผมติดเจ็ด เอาแล้วทำไมเลขราชถึงเอาเลขห้าตัวมาไม่มีเก้าไม่มีเจ็ด เลขราชก็บอกว่าทำตามสูตรครับผม เพราะนั้นนะครับข้อโต้แย้งต่างๆคิดว่าคงเข้าใจนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นได้ครับผมไม่ไม่อันนี้คือไม่มีใครว่าอะไรเลขนาคราชนะครับเลขนาคราชอธิบายให้ฟังนะครับเพื่อประโยชน์ของ เอฟ ซี นะครับ ถึงบอกว่าเวลาเข้ามาฟังคลิปนะครับให้พิจารณาฟังให้จบนะครับผมเป็นประโยชน์มากๆครับผม แล้วก็มาวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับผมไปกับช่องเลขนาคราชนะครับ ถ้าเห็นเลขราชลงตัวแบบนี้นะครับห้าตัวแบบนี้ โอกาสที่จะเป็นคู่ชิด คู่เบิ้ลคู่หามมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับผม นะครับ ถ้ามันเป็นแถวแรกอย่างนี้นะครับสถิติที่เลขราชลงนะครับแถวแรกแล้วไม่มี ในสูตรไม่เห็นตัวเลขในสูตร ตัวนี้ต้องย่อมเป็นบนครับตัวนี้ย่อมเป็นล่าง นะครับ นะครับพอต่อไปเลขราชจะไม่บอกนะครับ จะเอาเฉพาะผู้ที่มีความสนใจฟังเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าบอกไปนะครับ นะครับ บอกว่าแถวนี้คือบนแถวนี้คือล่าง ถ้าไปออกบนออกล่างสลับกันก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวใดนะครับ พูดไปตามสูตรนะครับ เอาละ นะครับ เลขนาคราชก็หวังว่านะครับผม จะเป็นประโยชน์นะครับกับ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆนะครับผม มาดูต่อครับว่าเลขนาคราชให้ตัวไหนไว้นะครับต่อเนื่อง ครับผม ครับ เลขนาคราชลาวพัฒนาครับผม วันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ที่หก เจ็ด วินครับผม แปด เก้า ศูนย์นะครับผม เมื่อนำมาวินแล้วได้คู่เจาะสิบคู่ดังดังนี้ครับ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ครับ <coughs> แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมพร้อมทั้งฟังเลขนาคราชอธิบายนะครับผม ชุดนี้นะครับผม ความคิดเห็นของเลขนาคราชนะครับ ทั้งหมดเลขนาคราชเน้นไปที่ล่างนะครับเน้นล่างกันบนครับผม ที่เห็นในคลิปนะครับเน้นล่างกันบนนะครับผม นะครับ เลขนาคราชเน้นไปที่ หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ เลขทั้งหมดนะครับผมเลขทั้งหมดนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่ามีแค่สี่ตัวที่ชนกันเยอะๆนะครับ มีหก แปดเห็นไหมครับ หก เก้า เห็นไหมครับหก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้ามีแค่สี่ตัวนี้ แล้วศูนย์ล่ะศูนย์ก็มีในสูตรครับ แต่มาน้อยที่สุด นะครับ แล้ว เน้นคู่เน้นทำไมถึงเน้นไปที่หก แปดและหก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ครับผม นะครับ ถ้าให้เน้นจริงๆนะครับก็จะเห็นว่ามันมาอย่างนี้ครับหก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แต่ถ้าเป็นเลขพี่น้องนะครับนะครับ ก็จะมีเจ็ด แปด แล้วก็แปด เก้าครับผม นะครับ แปด เก้านะครับ นะครับ สูตรที่เลขราชทำออกมานะครับผม โอกาสที่แปด เก้าจะมาเป็นเลขพี่น้องก็สูงครับผม เพราะว่า เลขทั้งสี่ตัวนี้ครับเลขห้าตัวนี้มีศูนย์แพรมนะครับแพรมเข้ามา แต่มันเป็นคู่ที่ นะครับมาด้วยกันทั้งสี่ตัวนี้ตลอดครับผม นะครับสี่ตัวนี้ตลอดนะครับ นะครับ สี่ตัวนี้คือหก เจ็ด แปด เก้า นะครับในสูตรจะมาชนทุกสูตรเลยครับผม นะครับ นะครับฟังเลขราชแล้วได้ประโยชน์นะครับผม เพราะนั้นนะครับเลขก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะให้คัดสรรนะครับผมคัดสรร นะครับ ตัวคู่ที่คิดว่ามันจะมานะครับก็คือ เลขพี่น้องครับผม เจ็ดแปด แปดเก้า หกแปด หกเก้า เจ็ดเก้าคือเลขที่ชนครับผม นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนำตัวเลขของเลขราชไปเทียบสำนักอื่นด้วยนะครับผม ท้ายนี้นะครับผมเลขราชก็ได้พูดในส่วนที่เลขราชอธิบาย ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับผม ขอให้เป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ครับผม ทุกท่าน นะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดีครับผม รวย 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 รวยครับผมสวัสดีครับ